ไม่ร้อง
ร้องร้อง เฮ้ยร้องเร็ว
สกี บี ดี ดอกดอกดอก yes yes สกี
ไก่ เหี้ยแล้ว
บี ดี ดอกดอก yes yes
เจ๋งแจ๋วไปไหนวะ ไอ้เหี้ยเจ๋งแจ๋วนี่
ไม่เอาเจ๋งเจ๋วสุดจ้าบสุดจริงประดิษฐ์โจไม่เอา
ทำไมวะไอ้เหี้ยมึงส่งให้กูดูไม่มึงส่งให้กูดูใช่ไหมแต่มึงไม่ร้องเพราะกูจะอัดคลิปพอกูจะเอาลงมึงไม่ร้อง เออดี
ไม่ผมส่งให้พี่ร้องเว้ย
กูไม่ร้องร้องหาพ่อมึง
เออ มันผมส่งให้พี่ร้องเฮ้ยพี่ Skibidi Toilet พี่ยังร้องได้เลยพี่อะแค่เจ๋งแจ๋วเอง
กูไม่ร้อง เฮ้ยไอ้ ไอ้เจ๋งไอ้เจ๋งแจ๋วกูอายอะกูไม่ร้องไอ้สัตว์กูให้มึงร้องมึงเป็นคนให้มึงให้มึงเป็นคนให้กูฟังนะมึงใจเย็นนะมึงเป็นคนให้กูฟังไม่ใช่มึงมึงต้องร้องให้กูสิใช่ไหม
เออ ไม่ใช่พี่พี่ต้องร้องพี่ผมเอาให้พี่ฟังพี่ต้องร้อง
<laughs> ไม่มึงส่งให้กูเพราะฉะนั้นแล้วมึงต้องร้องให้กูฟังไม่ใช่ให้กูร้องให้มึงฟังมึงเข้าใจอ้วไหม
ไม่ผมมาส่งให้พี่ร้องเว้ยพี่พี่ต้องเข้าใจเว้ย
<laughs> ไอ้สัตว์
ไม่งั้นมันไม่ไม่สุดจ้าบสุดจริงประดิษฐ์โจ๊ก
มึงมึงต้องร้องให้กูสิไม่ใช่ไม่ใช่กูต้องร้องให้มึง มันไม่ใช่หน้าที่กู
เออ
เพราะไอ้คนส่งคือมึง
นี่ไงแบบ ถ้าคนถ้าคนดูอยากรู้ว่า ก็คืออะไรก็พี่ท็อปก็ไปแปะไว้เลยสุดจ้าบสุดจริงประดิษฐ์โจ๊ก
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ
ผมไม่ร้องหรอก
้ ไม่ไม่ก่อนที่มึงฟังกูนะก่อนที่มึงจะเอาที่มึงก่อนที่กูจะอัดคลิปมึงยังร้องให้กูฟังเลยมึงร้องสักสักนิดหนึ่งอะมึงร้องสักนิดหนึ่ง อืม
ไว้สกีดี้ดอกดอก yes yes สกีดี้ดอกดอก
ไอ้เหี้ย
yes yes
เว้ย ไอ้เหี้ยกูไม่อ่านแม่งไอ้เหี้ย